Previously on Life is Strange.
Whoa.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Don't ever touch me again, freak! Let's talk about your superpower.
What are you doing here, Max? Stop! Don't come near me.
Not now. It won't work.
I know this isn't pleasant for any of us. Miss Caulfield, please tell us everything.
Hey, it's Thelma and Louise.
That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet?
Calm yourself, all right? It was a gift.
Max, we have to find Rachel soon.
Like you said, it's time to start the search for clues. Welcome to my domain. Let's find what we want and beat it.
Max, you better come check out these files.
Rachel in the dark room. Over and over. That's it. Listen, I found pictures of Rachel and Frank being more than friends.
I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything?
So who do you most want to blame?
My fucking dad, of course. Hello?
No, you don't.
Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? Ever since he died, my life has been dipped in shit.
Chloe, I am awesome. We are awesome.
Hello, are you even listening, Maxine?
This is totally fucked up. What else have I changed?
Max Caulfield. Hold on. Chloe, you have a visitor.
เอาล่ะครับผมครับ สวัสดีเป็นจางครับประเด็นครับ เรามาอยู่กับเกม Life is Strange กันอีกแล้วแล้วแล้วนะครับ เป็น episode ที่ สี่ แล้ว รอมาตั้งนาน ถ้าให้นับจากเกมออกตั้งแต่ episode ที่ สาม ก็นู่นน่ะสองเดือนกว่าได้มั้ง เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรน่ะ เป็นเสียงคลื่นกระทบฝั่งนะ ชายฝั่งครับได้ยินเสียงนกร้อง สำหรับเหตุการณ์นี้คิดว่าน่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่ Max ก็ไปเปลี่ยนแปลงอดีตแล้ว แล้วก็กลับมาโลกปัจจุบัน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะฮะ ซึ่งก็คือถ้าเราจำกันได้คือเราไปทำให้วิลเลียมนั้นรอดตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ แต่ว่า Chloe เนี่ยก็ดันประสบอุบัติเหตุแทนพ่อตัวเองซะงั้นนะฮะ แต่ว่าไม่ตายนะ แต่ว่าแบบพิการ มันก็มันเป็นเรื่องของความผกผันนะฮะ ผกผันของกาลเวลา ซึ่งบางทีความสมดุลทางธรรมชาติ ความสมดุลของเรื่องกาลเวลาเนี่ย ถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงมันนิดนึงนะฮะ บางครั้งมันก็วนกลับมาที่เดิม เฮ้ย ปลาวาฬตาย แน่นอนครับ มันก็มีเรื่องของภัยธรรมชาติที่กำลังแบบว่าส่งสัญญาณเข้ามานะครับ ว่ามันมีหายนะกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็มีพายุด้วยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะมาจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน คงไม่กี่วันนี้แหละมั้ง แล้วเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เรากำลังชมวิวอยู่ Life is Strange Episode สี่ Dark Room ห้องมืดตะลึดตึ๊ดตือ สำหรับห้องมืดนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ แต่มันก็มีการเปรยมาตั้งแต่ episode ที่สามแล้ว ผมว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวโยงนะฮะ เกี่ยวกับ Rachel Amber อ่า เจอแล้ว นี่ ตะวันลับขอบฟ้า เหล่าเทเลทับบี้บอกลา <laughs> ไม่ใช่ กลับมาก่อน เฮ้ย เออ นี่นะฮะ มันก็ผมว่า Max เนี่ยน่าจะสามารถกลับไปแก้ไขได้นะ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวรอดูไปก่อนกันแล้วกัน ตอนนี้ก็เดินเที่ยวก่อนตะวันจะตกดิน
It's weird hanging out with you again.
มันรู้สึก แปลกๆนะที่ออกมาเที่ยวกับเธอแบบ
I know.
นี้อีก
I'm glad we are, though.
ฉันรู้ เรา ต่างก็รู้สึกเหมือนกันนั่น
It was nice that you sent me actual letters.
แหละ แต่ว่าก็ยังดีนะที่ เธอส่งจดหมาย
It's more than any of my other friends have done.
มาหา มากกว่าเพื่อนคนไหนเลยแหละ
And you even wrote on that cool parchment paper.
แล้วเธอ ก็เขียนลงบนกระดาษแบบอย่างดีเลย นะ
So Max.
สมกับเป็นแม็กซ์จริงๆเลยอ่ะ
So pretentious.
ช่างดู โอ้อวดหรูหรา
I love writing on it like
แต่ฉัน ก็ชอบข้อความในนั้นนะ
an English poet.
มันเหมือนกับบทกลอน อังกฤษนะ
You deserve the best stationery.
เธอคู่ควรกับมันแล้วล่ะ
Probably easier to write than to visit me.
บางทีการเขียนจดหมายมามันอาจจะง่ายกว่าที่จะมาเยี่ยมฉันด้วยตัว เอง
I don't mean that in a, in a bitchy way.
ก็ไม่ ได้กะจะว่าอะไร หรอกนะไม่ได้ตั้งใจ
Not totally. You probably want to avoid awkward conversations like this.
เธออาจ จะไม่อยาก ติดอยู่กับการ สนทนาที่อึดอัดแบบนี้ก็ได้มั้ง
Uh,
เอ่อ ก็
pretty much.
พอตัวอยู่นะ
Yeah.
ประมาณนั้นแหละ
Look, the worst thing you can do is treat me like a baby.
ฟัง นะสิ่งที่แย่ที่สุดที่เธอทำได้ก็คือเลี้ยงดู ฉันเหมือนกับเด็กทารก
I still want to laugh and talk shit with my best friend.
ฉันยังอยากที่จะหัวเราะแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนรักของ ฉันอยู่
Can we stop?
เราอยู่ตรงนี้ได้ไหม
This is seriously the best view of the sunset.
นี่เป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวย
What do photographers call it?
มากๆเลย ช่างภาพเขา เรียกว่าอะไรนะ
The golden hour.
ช่วงเวลาทองคำน่ะ
See?
เห็นไหม ล่ะ
Without you here, I'd have no clue.
ถ้าไม่มีเธออยู่ที่นี่ ฉันก็คงไม่รู้อะไร
Bet you could take some amazing shots.
พนันได้ เลยว่าเธอคงจะถ่ายรูปได้ Amazing มาก
Those beached whales are so sad.
วาฬเกยหาดพวกนั้นคงจะรู้สึกแซดมากอะ
Kind of know how they feel.
ฉันพอจะเข้าใจความรู้สึกของพวกนั้นอยู่ นะ
At least,
อย่าง น้อย
I'm alive here with you.
ฉันก็ยังมีชีวิตกับเธออยู่ตรงนี้
You're a real survivor, Chloe.
เธอนี่เป็นผู้รอดชีวิตตัวจริงเลยล่ะโคลอี้
I know you have to deal with
ฉันเข้าใจว่าเธอจะ ต้องแบกรับอะไร
so much.
มามากมาย
I don't want anybody else feeling sorry for me.
ฉันไม่อยากให้ใครมารู้สึกเสียใจกับเรื่องฉันหรอกนะ
I can do that.
ฉันก็ ทำได้อยู่
Along with my parents.
แต่ว่าพ่อแม่ของฉัน น่ะ
My dad still feels guilty about buying me that car.
พ่อฉันยังรู้สึกผิดเรื่องที่ซื้อรถให้ฉันอยู่เลย อ่า วิลเลียม เราจะไม่พูดถึงวิลเลียมดีกว่าฮะ เอาอุบัติเหตุ
Are you okay to talk about the accident?
เนาะ เธอโอเค ไหมถ้าจะพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุ
We never actually have, huh?
อืม เราก็ไม่เคยคุยกันเลย เนี่ยนะ
There's not much to say. Some prick in an S U V cut me off and I flew into the ditch.
อ่า มันก็ไม่มี อะไรพูดมากหรอก ก็มีไอ้บ้าคนหนึ่งขับ เอส ยู วีมาปาดหน้าน่ะ
Do you
แต่ฉันก็ตกลงไปในคู
remember everything?
แล้วเธอจำได้ทุกอย่างไหม
I saw
ฉันเห็นทุกอย่างในเสี้ยววินาทีนั้น
everything in bullet time. I felt my back snap, and,
ฉันรู้สึกเหมือนว่าหลังฉันจะหักอ่ะ
and that was the last thing I ever felt in my body.
และนั่นเป็น ความรู้สึกสุดท้ายที่ร่างกายฉันรับรู้ได้ พอฉันตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล
When I woke up in the hospital, I literally couldn't move a muscle.
ฉันไม่สามารถขยับตัวได้เลย
Jesus.
โอ้พระเจ้า
I, I don't know what to say.
ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี
Don't say anything.
ไม่ต้องพูดอะไรหรอก
I'm just
ฉันก็ดีใจ
happy I did get to see you again.
นะที่ได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่ง
I could have ended up vanishing out of the blue like that girl from Blackwell.
แต่ฉันก็อยาก ให้กำจัดเรื่องที่มันไม่คาดคิดแบบนี้ออกไปเหมือนกับเด็กที่หายตัวไป ฮะ เรเชลแอมเบอร์หรือ เปล่า
You mean Rachel Amber?
เธอหมายถึงเรเชลแอมเบอร์เหรอ
When was the last time you talked to her?
แล้วครั้งสุดท้าย ที่เธอคุยกันคือตอนไหนอะ
I never. I just read about her in the news.
ไม่เคยคุย เลยแค่อ่านข่าวของเขาเฉยๆอะ
I didn't even know her name. You did?
ไม่รู้จักชื่อของเขาด้วยซ้ำ รู้จักด้วยเหรอ
This is such a different world than when we were kids, isn't it?
นี่เป็นโลกที่แตกต่าง จากสมัยที่เราเป็นเด็ก มากเลยว่าไหม
After that snow and eclipse, it's more like the end of the world.
หลังจาก เหตุการณ์หิมะตก อีคลิปส์ มันก็ดูเหมือนจุดจบของโลกมากกว่า คิดว่างั้นเหรอ
Do you think so?
จะคิดว่างั้นเหรอ
I uh,
ฉันตามไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่อะนะ
haven't kept up with the details.
I have more time on my hands than you.
ฉันมีเวลามากกว่าเธออยู่นะ
Plus, I'm a science nerd.
อีกอย่างฉันเป็นเด็กเนิร์ด วิทยาศาสตร์นะ
But none of this makes sense.
แต่ว่านี่มันไม่ make sense เอาซะเลยอะ
I know things seem out of control, but
ฉันรู้ ว่าทุกอย่างนั้นอยู่เหนือการควบคุมแล้ว แต่ว่าตราบใดที่เรายังมีกันและกัน
as long as we're together, I don't feel afraid.
ฉันไม่รู้สึกกลัวเลยนะ
Hanging out with you makes me feel like a total kid again.
การ ได้มาเที่ยวกับเธอนี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเรากลับ ไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยอ่ะ
You don't even know.
Listen,
เธอคงไม่รู้หรอก
Chloe,
ฟังนะโคลอี้
I'm sorry I haven't been out to see you more.
ฉัน ขอโทษที่ฉันไม่ออกมาพบเธอให้มากกว่านี้
That was wrong.
มันผิดมากๆเลย
You're my best friend.
เธอเป็นเพื่อนรักของฉัน
Max,
Max
thanks for coming out to see me.
ขอบคุณนะที่เธอมาหาฉัน
You're, you're doing awesome.
เธอนี่สุด ยอดเลย
I don't think so.
ฉันไม่คิดว่างั้นหรอกนะ
Um, my, my nose is getting cold.
เออจมูกฉันเริ่มเย็นๆแล้วอะ
Maybe we should get back to my place?
บางทีเราน่าจะกลับไปที่บ้านนะ
It is hella cold out.
เออมันหนาวโคตรๆเลยแหละ
Hella? I hate that word, no offense.
โคตรๆเหรอ ฉันเกลียดคำนั้นชะมัดเลยอะอย่าว่ากันนะ
None taken.
อืมไม่ว่าหรอก ก็ไอ้ hella hella เนี่ยโคตรๆเนี่ยฮะ มันเป็นคำที่โคลอี้สมัยดึงดาวหัวสีฟ้าตรานกแก้วนะฮะ ในไทม์ไลน์นั้นนะ ชอบพูดนะฮะ ก็จะเป็นคนหยาบๆนิดนึง แต่ว่าโคลอี้คนนี้ก็จะเป็นคนที่แบบเรียบร้อยนิดนึง nerd nerd นิดนึงนะฮะ ไม่ได้เป็นสาวพังใจแตกเหมือนตอนที่ Max ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดีตนะฮะ ก็รอดูกันต่อไปนะว่า Max จะจัดการเรื่องนี้ยังไง เฮ้ยนั่นมันประภาคารนี่นะ สรุปคือเหตุการณ์นั้นก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมครับ เรื่องภัยธรรมชาตินี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของ Chloe นะครับ เราสังเกตได้ว่าบ้านนี้สะอาดเอี่ยมอ่องเหลือเกินนะ ถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ที่แล้วนะฮะ แบบว่าทาสีอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะ
Oh, it's a pretty high-tech lawyer.
ที่นี่ เป็นที่ที่ไฮเทคมาก เลย
More like a high-tech cell.
คงเป็นห้องขังที่ไฮเทคซะมากกว่า แต่ว่า
But I am grateful my parents bust their ass to take care of me.
ฉันก็ยังโชค ดีนะที่พ่อแม่ฉันก็พยายามมากเลยที่จะดูแล ฉัน
I know it's hard for them.
ฉันรู้ว่ามันยากสำหรับเขา
They're grateful you're here with them.
แต่พวกเขาก็ดีใจนะที่เธอยังอยู่กับพวกเขาเนี่ยก็
Right.
จริงนะโดยเฉพาะ
Especially when they can't even take a walk alone.
ตอนที่เขาไม่สามารถเดินได้เพียงลำพังได้อีก
Sometimes I act like a total teenage brat just to give them an excuse to yell at me.
บางครั้งฉันก็ ทำตัวเหมือน เด็กวัยรุ่นมีปัญหา เพื่อที่จะให้เขาแบบว่าอยากให้เขาคุยด้วยอะไรเงี้ย
Chloe,
น่าสมเพชนะว่าไหม
you're a great daughter.
โคลอี้เธอเป็นลูกที่น่ารักมากเลยนะ
You're kind and sensitive.
ฉันเป็นคนที่จิตใจ ดีแล้วก็ sensitive อ่อนไหว
And you don't even have to be.
มาก
Trust me, I still get my rage on.
เชื่อ สิฉันก็ยังทำตัวอย่างนั้นอยู่ดีนั่นแหละ โดยเฉพาะตอนที่ มีพยาบาลมาคอย
Especially when a nurse has to watch while I take a dump so she can wipe my bum.
ดูแลตอนที่ฉัน ถ่ายแล้วก็มาเช็ดก้นในฉันนะ
Or when doctors flip me around like I'm a science fair.
หรือไม่ ก็ตอนที่หมอมาพลิกตัวฉันเหมือนกับว่าเป็นหุ่นวิทยาศาสตร์
I can't even imagine.
ฉันนี่ไม่อยากนึกภาพเลย
You're still amazing.
แต่ว่าเธอก็ยัง amazing อยู่ดีนะ
You always have been since we were kids.
เธอเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เราเป็นเด็ก แล้ว
Thanks again for coming, Max.
ขอบคุณอีกครั้งนะที่ กลับมาแม็กซ์
I, uh, <clears throat> need to get my drink on.
เอ่อฉันอยากจะดื่มน้ำซะหน่อยนะ
Uh,
ช่วยไปหยิบน้ำมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
can you, can you find me some water?
โอเค ไปหยิบน้ำให้ทีนะ อยู่ตรงไหนเลยทีนี้ อ่า ขอสำรวจก่อนกันแล้วกันนะ อย่าเพิ่งตายนะโคลอี้ แค่ไม่กิน น้ำแป๊บเดียว
Snow globes are taking over.
อันนี้เป็นลูกแก้วหิมะนะครับ ถ้าเขย่าแล้วก็มันจะมีผงสีขาวลอยละล่อง อ๋อแต่อันนี้
Oh, the snow doe.
จะเป็นกวางนะฮะ เอาเราเคย เห็นแล้วนี่ตอนที่เราย้อนเวลากลับไปใช่ไหม
I guess not everything changed.
มันยังอันเดิมนั่นแหละคิดว่า นี่ตุ๊กตาหมี
Hello, Chloe.
Hello Chloe ตอน
She likes fluffy animals now.
นี้คงชอบสัตว์แบบว่าขนปุกปุยน่ารักแล้ว หน้าต่างเปิดได้ไหม ไม่ได้ รูปนี้
I'm glad I took this photo.
อ๋อ เป็นรูปนี้ครับที่เราถ่ายให้ไง เ ออ
Chloe has a new memory of William and her together.
นี่คงเป็นความทรงจำโคลอี้กับวิลเลียมนะฮะ ที่มีด้วยกัน แต่ถ้าเราไม่ถ่ายในตอนนั้นก็อาจจะไม่ เห็นรูปในตอน
Does Chloe look at the garden and think about her childhood?
นี้ละมั้งฮะ โคลอี้ได้มองออกไปที่สวนแล้ว นึกถึงวัยเด็กของ
She can't even feel the grass now.
ตัวเองหรือเปล่า เขาคงแทบจะแตะหญ้าไม่ได้ด้วยซ้ำไป ตอนนี้แน่นอนแล้วฮะ นอนอยู่ตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย
At least Chloe doesn't weigh that much.
อย่างน้อยโคลอี้ก็คงไม่ต้องใช้มันมากนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง
Oh man.
ช่วยหายใจ
She has to use that ventilator just to breathe.
ถึงขนาดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เลยนะฮะ
I'm glad you think so.
เอาละสำรวจก่อน อันนี้นี่ไงน้ำ แต่ก่อนอื่นขอดูอย่างอื่นก่อนนะ ใจเย็นนะโคลอี้
There's the old Chloe.
นี่แหละโคลอี้คนเก่า มีกำไลข้อมือ อันนี้เป็นเมคอัพเครื่องสำอาง
I should offer to put makeup on for Chloe.
ฉันน่าจะแต่งหน้าให้โคลอี้นะ
Not that I can, but
ไม่ได้ หมายความว่าจะทำไม่ได้ แต่ว่า มันน่าจะสนุกดีออก
it would be fun.
อันนี้ คอมพิวเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
That is so incredible.
โห นี่มัน เจ๋ง มากเลย
And she can browse cat videos online.
อ่ะ สามารถที่จะเข้าเว็บอะไรอย่างนี้ได้ ด้วยนะโคลอี้
That is so incredible.
อันนี้อะไรเนี่ย
And she... Whoa.
โอ้ โคลอี้สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
Chloe can totally control her computer.
อื
It's so great people get this high-tech help.
ม มัน เจ๋งมากเลยอ่ะที่มีอุปกรณ์ช่วย
Chloe is still a punk at heart.
โคลอี้แบบมีความเป็นพังอยู่ในหัวใจเลย
But
แต่ว่า
she can't stage dive anymore.
คงจะ stage dive ไม่ได้แล้วนะ กระโดด พุ่งตัวจาก
That's so cool that Chloe has made friends online.
เวที เอาอย่างน้อยก็โคลอี้ก็มีเพื่อนออนไลน์นะฮะ ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะนะ แค่นี้ มีอะไรอีก มีอะไรสำรวจอีก อะไรห้องน้ำ
Man, Joyce and William built a whole new bathroom for Chloe.
โอ้ จอ ร์จกับวิลเลียมนี่ ลงทุนสร้างห้องน้ำใหม่หมดเลยอ่ะให้โค ลอี้
They're so great.
เป็นพ่อแม่ที่ดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็น โปสการ์ดใช่ไหม
It's nice my parents sent a card at least.
โอ้ อย่างน้อยพ่อแม่ของฉันก็ส่งการ์ดมา อ่า โคลอี้ หนูรู้ว่าเรารักหนูและหนูก็อยู่ในใจของเราเสมอ เราหวังว่าจะได้เห็นหนูยิ้มในเร็วๆวันนี้ ขอให้หายไวๆ ไรอันกับเวเนซ่านะฮะ พ่อแม่ของแม็กซ์นั่น
I wonder who this is.
แหละฮะ สงสัยจังเลยว่าใครส่งอันนี้
Kind of a generic card.
มา มันดูเป็นโปสการ์ดที่ธรรมดามาก คิดถึงเธอ โคลอี้ที่รัก ฉันเสียใจในเรื่องที่เกิดขึ้น ขอให้รู้ไว้ว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าเธอต้องการอะไร หวังว่าเธอจะรู้สึกดีขึ้น และหวังว่าจะได้พบกันอีก รักนะ จุ๊บจุ๊บ เมแกน ใครวะเมแกนนี่
I wasn't very available to Chloe.
อ๋อนี่ของแม็กซ์ใช่ไหมร่าย กลอนอะไรยาวๆขี้เกียจอ่านมากเลยอ่า
No notice.
โคลอี้ ฉันแค่เขียนจดหมายมาหาเธอเพื่อให้รู้ว่าฉันคิดถึงเธอ ฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องเขียนไอ้พวก หวังว่าจะคงสบายดีอะไรพันนั้นหรอกนะ ฉันรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังลำบาก และฉันไม่อยากให้มันมาขวางทางมิตรภาพของเรา ใช่ ภาคหลังๆฉันไม่ได้มาหาเธอเลย แต่ว่าเร็วๆนี้จะได้เจอกันแน่นอน หวังว่าเธอคงสบายดี รักแม็กซ์ <laughs> สุดท้ายก็เขียนกันว่า I hope you are well โอ้ อะไรของ เธอเนี่ย
At least I sent road trip selfies to Chloe.
อันนี้เป็นรูปของแม็กซ์นะฮะ
I'm sure that made her feel great.
อย่างน้อยฉันก็ส่งภาพเซลฟี่ตัวเองตอนไป road trip ให้กับโคลอี้ดูนะฮะ หวังว่าคงจะมีความสุข อันนี้วีลแชร์
I still can't believe I put Chloe in that chair.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะทำให้โคลอี้นั่งวีลแชร์นี้ มันก็นะ อ่ะ เอาน้ำ ไหนน้ำ อ่าฮะ
Instead of handing Chloe a bong,
แทนที่ฉันจะถือแก้วน้ำให้โคลอี้ ฉันกลับต้องป้อนน้ำให้เขาซะเอง
I'm feeding her water.
นี่เรา ให้ตัวเลือกกับเขาไปแล้วงั้นเหรอ
Did I give her a choice?
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
Drink up, Buttercup.
อ่า ดื่มซะ เป็นไง สดชื่นขึ้นไหม
Oh man.
โอ้ย
No wonder my throat's dry.
ไม่เคยคอแห้งขนาดนี้เลยอ่ะ ก็
I don't think I've
ทั้งปีเนี้ยไม่ เคยคิดว่าจะพูดมากขนาดนี้
talked this much the whole year.
Have you ever thought about doing a podcast or something?
อ๋อ ล่ะนึกว่าไม่ได้กินน้ำมะนาว ผสมกับน้ำอุ่นก่อน
I wish I could punch your face right now.
ทำไมไม่ลอง ทำพอดแคสต์ดูล่ะหรือว่าชกหน้าเลยหรือจะชก
A podcast?
ได้เนี่ยทำพอดแคสต์นั่นเหรอ
Dude, I am a pod in a cast.
โอ้ฉันเหมือน pod in a cast น่ะ
Boring. Ouch.
boring น่า เบื่อนะ
It was just a thought.
แหมก็แค่คิดเล่นๆนะ
I know you're just trying to help.
ฉันรู้ว่าเธอพยายามจะช่วย
Yeah, that's become a bad habit.
ใช่มันกลายเป็นนิสัยแย่ๆของฉันไป แล้วอะ
You sound like an adult now.
ฟังดูเหมือนว่าเธอโตขึ้นแล้วนะ
Seems like we were kids in another life.
ดูเหมือนว่าเรามีชีวิตวัยเด็กอยู่อีกช่วงชีวิตหนึ่งอ่าแล้วจำได้ไหม
What do you remember about us as kids?
แล้ว เธอจำอะไรเกี่ยวกับเราได้บ้างล่ะ สมัยเด็กๆนะ
We all have different memories.
เราก็ต่างมี ความทรงจำที่แตกต่างกัน
I think about us as little pirates running and jumping through Arcadia Bay.
ฉัน จำได้ตอนที่เรา เป็นโจรสลัดวิ่งแล้วก็ กระโดดไปตามอาเคเดเบไงฉันก็เหมือนกันแต่
Me too. But
ว่า
we're still pirates in our own way.
เราก็ยังเป็น pirate เป็นโจร
<laughs> Yeah, right.
สลัดในแบบของเรานะ
Check me out, Chloe of the Caribbean.
อ่าดูสินี่ Chloe of the Caribbean ใช่
No way would I get on a fucking boat now.
นะ ฉันจะไม่มีวันลง เรือ แต่หากไม่มีเพื่อนฉันไป
Unless you're with me.
ด้วย
As you can see, I can't keep all my friends away.
อย่างที่ เห็นนะฉันขาดเพื่อนไม่ได้นะ แล้วเพื่อนคนไหนล่ะ มีเยอะไหม
Which friends did you hang out with
แล้วเพื่อนคนไหนล่ะที่ไป hang out บ่อย ที่สุดอะ
Megan Weaver, but you don't know her.
เมแกนวีเวอร์ อ๋อ คนนี้ นี่เอง
She was cool.
แต่ว่าเธอไม่รู้จักเขาหรอก แต่ หลังจากที่ฉันประสบอุบัติเหตุ
But after my accident, she was too cool for school.
เขาก็เจ๋งกว่าเดิมอีกนะ
I know I wasn't around much.
ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้มาหาบ่อยๆ
No excuses.
ฉันเป็นขี้แพ้นี่พูดเลย
I'm a loser. But
แต่ว่าฉันพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องนะ
I am trying to make things
How?
ยังไงล่ะ
Dude, you're not Super Max.
เธอไม่ใช่ซูเปอร์แม็กซ์นะ
And I'm not trying to guilt trip you.
ฉันไม่ได้อยากจะให้เธอ รู้สึกผิดอะไร
That's what my parents are for.
เพราะแม่ฉันต่างหากล่ะ เออ แต่ว่าเขาก็รักเธอนะโคลอี้
They love you so much.
พวกเขารักเธอมากนะ
I know.
ฉันรู้ แม่กับพ่อฉันน่ะน่ารักดี
My mom and dad are so cute. They always pop in here and make sure everything's okay with me.
พวกเขาชอบโผล่พรวด พลาดเข้ามาเพื่อดูว่าทุก อย่างเรียบร้อย
I think Joyce and William are incredible.
ไหม ฉันว่าจอยส์กับวิลเลียมนี่น่าทึ่งมากเลยนะ
Max,
Max
the accident has been so hard on
อุบัติเหตุ นั่นมันทำให้เขาทำใจลำบากมาก
Our insurance sucks, and the medical bills are fucking insane.
แล้วก็ประกันของเรามันก็ ห่วยบรมเลยแหละ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอะไรอีกเยอะแยะไปหมด ก็แน่นอนแหละฮะ มันก็คงจะ แพงใช่ไหม
I bet.
ฉันพนันได้เลยว่ามันต้องแพง
This tech,
มากๆเลยอะ
it must be crazy expensive.
อุปกรณ์พวกนี้นะ
Along with the drugs, the nurses, the supplies.
เอ้ย แล้วก็มียาพยาบาลอีกแล้วก็
Mom and Dad are always broke, and they get so frustrated.
ของต่างๆอะ พ่อกับแม่นี้คงจะถังแตกเขา สักวันน่ะ
Is it worth it?
Chloe,
แล้วเขาจะต้องอับอาย นี่มันคุ้มค่ากันไหมเนี่ย
you're priceless.
โคลอี้เธอน่ะหาประมาณค่าไม่ได้นะ
No pun intended.
เออคือไม่ได้กะจะเล่นคำนะ แต่ว่าเธอหา ค่าไม่ได้จริงๆ
You are such a geek.
เธอนี่ เป็นกิ๊กจริงๆเลย
That's why I love you.
เพราะงี้ไง
Of course, I know a geek when I see one.
ฉันถึงรักเธอ แน่นอน ฉัน รู้จักกิ๊กเพราะว่าฉัน
See, I'm practically a human entertainment system.
ก็เป็นแบบนั้น เห็นไหมล่ะ ฉันคงเป็นตัวสร้างความบันเทิงให้กับ
It would be sweet to chill out together and
มนุษย์มากกว่า มันคงจะดีมากเลยถ้าเราจะได้ chill out แล้วก็มาดูหนังด้วยกันเหมือนตอนที่เธอมา
watch a movie spend the night
ค้างบ้านฉันไง
What do you want to watch?
เออ แล้วเธออยากดูอะไรล่ะ
Uh, I think I'm in like a, a mellow Blade Runner mood.
อ่าขอคิดแป๊บ หนึ่ง อยากดู Blade Runner น่ะ ฉันชอบร้องไห้ตอนจบ
I always cry at the end.
นะ
Plus, you know, I always wanted to have cool colored bangs like this.
อีกอย่างเธอก็รู้นี่ ว่าฉันอยากได้สีผมเท่ๆของพริสน่ะ
I know.
ฉันรู้
You would look incredible with blue hair.
ถ้าผมสีฟ้านะคงเท่มากเลย อ๋อ นี่เป็นที่มาของผมสีฟ้าใช่ไหม
Now let's get this show on the road. And you better not fall asleep on me like you always do when you watch movies.
อ่ะ ดูหนังกัน ดีกว่า แล้ว เธอไม่ควรจะหลับต่อ หน้าฉันด้วยนะเพราะดูหนังกับฉันที
I remember, Max.
ไรเธอชอบผล็อยหลับตลอดเลย
I swear I won't fall asleep.
ฉันจำได้ แม็กซ์
Not when you're here.
ฉันสาบานว่าจะไม่หลับอีก
Not yet.
ตราบใดที่เธออยู่ที่นี่ อ่ะ หาหนังครับ หวังว่าคงจะไม่หยิบผิดเรื่อง อันนี้ทิชชู่ ไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ย
That must be her mighty morphine machine.
อ๋อ มันเป็นเครื่องฉีดมอร์ฟีนเหรอ ถึงขนาดต้องใช้
No more bongs for her.
มอร์ฟีนเลยเหรอ ไม่มีน้ำแล้ว ใน นี้มีอะไร
Nothing but medical supplies.
อ๋อ medical supply เนี่ยแหละฮะ
She has to use a lot of lotion to keep her blood circulating.
อันนี้เหมือนเป็นโลชั่น ที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีอะฮะ ต้องใช้เยอะมากเลยด้วย ทิชชู่ฮะ อ๋อ เอาไปเช็ดปาก โคลอี้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะฮะ
Thanks.
อ๋อ เช็ดหน้า <laughs> ไม่ได้เช็ด
I
ปาก
think you missed a grain stuck in my eyeball.
ขอบใจนะฉันคงจะคิดถึงไอ้กรวดทรายที่ติดอยู่ในตาฉันไปอีกนานเลยแหละ
Hard to believe how just a little sand can cause such a big mess.
ไม่เชื่อก็ต้อง เชื่อนะ ไอ้เศษทรายพวกนี้เนี่ยมัน ชอบก่อปัญหาให้เป็นเรื่อง
It's like that Chinese proverb, a spark can start a fire that burns the entire prairie.
ใหญ่ตลอดเลย อย่างที่ สุภาษิตจีนว่าไว้ ไงประกายไฟเพียงนิดเดียวก็สามารถทำให้ไฟไหม้ท่วมทุ่งได้
You know, that butterfly thing.
So I've heard.
เธอก็รู้ดีนี่ เหมือนกับพวกผีเสื้อนั่นไง เออ ก็เคยได้ยินมา น่าจะหมายถึง Butterfly Effect นะฮะที่โคลอีว่า ผีเสื้อกระพือปีก เรายังไม่ได้สำรวจอะไรเนี่ย อันนี้สำรวจแล้วใช่ไหม อ่า ลูกแก้วหิมะ Snow Globe อันนี้ลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแร้
Here's the D V D.
เออเจอแล้ว ดี วี ดี หนัง อันนี้อะไรอีกฮะ
Oh my god,
โอ้
I made that mix for her when we were twelve.
นี่มันเป็น mix ของ ของเรานี่ตอนอายุ สิบสอง Pirate Power เขียนด้วยนะครับ เขียนแผ่น ซี ดี ไม่ต้องสกรีนแผ่นด้วย อ่า เนี่ยเครื่องเล่น ดี วี ดี รูปนี้ดูไม่ได้ ก็เปิดเลยละกันนะ
Now we have a movie night.
อ่า ได้ ดูหนังกันแน่คืนนี้
Really not fun.
จัดไป เอาให้ถูกเรื่องเลย มาแล้วมาแล้ว มันก็อารมณ์แบบนี้นะฮะ ก็ชวนให้นึกถึงความเป็นเด็กนะ วัยเด็กของเรามันมีความทรงจำดีๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว ญาติมิตร เพื่อน มิตรภาพต่างๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ เรากลับมาทำเหมือนเดิม เราก็ยังคิดถึง เราก็ยังเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆนะฮะ เราก็ดูหนังกันไป นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง เออ โคลอี้ มีแอบชำเลืองมองอ่า เช้าแล้วนี่หว่า ดูจนเช้าเลย แล้วใครหลับเลยทีนี้ เอา Max หลับคาเตียงไปแล้ว แล้วโคลอี้อ่ะ อ้าว โคลอี้ไม่หลับ โอ้ย ตาแข็งมากเลย อ่ะ ตื่น สวัสดี อรุณสวัสดิ์เช้าแล้วเว้ย ว่าไงคะ
I cannot believe you fell asleep so fast.
ไม่อยาก เชื่อเลยว่าฉันจะหลับเร็วขนาด นี้
How dare you?
กล้าดียัง ไงเนี่ย
I know you were beat down after your day with me.
ฉันรู้ว่าเธอ ต่อให้ฉันใช่ไหมล่ะ
Um, Blade Runner is a pretty dreamy movie to watch at night.
Blade Runner เนี่ยมันเป็นหนังที่ชวนฝันดีมากๆเลย นะ
Do you, do you think Deckard is a program?
คิดว่าเด็กคาร์นี่เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
Sorry, I can see you're not wide awake like me.
อ๋อ ลืมไปขอโทษทีเธอไม่ได้อยู่ดูตอนนั้น
No, I'm sorry I crashed so hard.
ไม่ฉัน ขอโทษนะที่หลับไปก่อนนะ เออเธอโอเคนะ
Were you okay?
ฉันก็ยังมีแม่กับพ่อของฉันนะ
I do have a mother and father
ตอนนี้ เธอไม่ได้ ผล็อยหลับใส่ฉันนะ
falling asleep on me.
You are a bitch in the morning.
เธอนี่มันปากเสียแต่เช้าเลยนะ
It's the companionship.
อ่ะก็อยากมีคนมานั่งข้างๆอะไรอย่างนี้นะ
Yesterday was
เมื่อวานนี่มัน
such a blast.
ตื่นเต้นมากๆเลย นะ
It was great
มันเยี่ยมมากเลยล่ะ
seeing you.
ที่ได้เจอเธอเนี่ย
I know things were different when we were just dorky kids, but
ฉันรู้ ว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนไป ตอนที่เรายังเป็นเด็กที่ชอบเล่นแผลงๆ
being with you made me feel like we were little pirates jumping,
แต่ ว่าการที่อยู่กับ เธอมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับเราได้กลับไปเป็นตัว
running through the forests again.
สลัดน้อยๆกระโดดโลดเต้น วิ่งล้อตามป่าอีกครั้งหนึ่ง
It meant a lot to me just to chill out with you and
นี่มันมี ความหมายกับฉันมากเลยที่จะได้ชิลกับเธอแล้วก็ทำอะไรไร้สาระตลอด
bullshit. Fuck. Um,
โอ้ฉันรู้สึกปวดหัว
I'm getting my regular head pains. Uh, can you <sighs> pretty please go upstairs and get my, my morphine injector in the bathroom?
ช่วยไป ข้างบนแล้วไป เอายาฉีดมอร์ฟีนมาให้หน่อยได้ไหมอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
Morphine injector?
มาฉีดมอร์ฟีนงั้นเหรอ
Uh,
เออมันก็เหมือนกับ
it's total Star Trek shit.
Star Trek อะไรพวกเนี้ยเธอจะไม่เห็นเข็มซะด้วยซ้ำ
You can't even see the needle.
ไป
Seriously, I need it. Um,
จริงๆนะฉันต้อง ใช้มัน
my parents keep the swag upstairs because I can't get to it.
อ่าพ่อ แม่ฉัน เอาผ้าม่านไว้ข้างบนเพราะว่าพวกเขาไม่ คิดว่าฉันจะไปเอามาได้นะ
But you can, Max.
แต่ว่าเธอไปเอามาได้น่ะ
Like a pirate, right?
Max เหมือนกับโจรสลัดไง
I'm on it, Chloe.
นะฉันจัดการเองโคลอี้เอาละฮะ เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้เข็มฉีดมอร์ฟีนนะ น่าจะใช่ อ่าสำรวจนิดนึง เรายังคุยกับโคลอี้ได้อยู่ไหม ได้ครับ ขอคุยนิดนึง
So, are you sure it isn't too weird for me to be hanging out with you like this?
แล้วเธอ แน่ใจนะ ว่ามันไม่ดู แปลกๆสำหรับเธอที่มา hang out กับฉันแบบเนี้ย เออก็แปลกนิดนึงนะ
Kind of, but
ก็ ประมาณนึงอะ
only because I haven't seen you in so long.
แต่ว่าเพราะว่าฉันไม่ได้เจอเธอมานานแล้วไง
I was selfish.
ฉันมันเห็นแก่ตัว
No, you were busy kicking ass.
ไม่เธอคงยุ่งอยู่ นะ
I don't blame anyone for bailing on me.
ฉันไม่โทษใครหรอก ทุกคนก็ห่วยเหมือนกันหมด
People suck. Just joking.
เอ่อขำๆน่ะล้อ
But I do feel grateful I can see the ocean.
เล่น แต่ว่าฉันก็รู้สึกซาบซึ้งใจนะที่ได้ เห็นมหาสมุทร
And I have parents who love me.
อีกครั้ง มีพ่อแม่ที่รัก ฉัน
And that my best friend is here with me.
แล้วก็ได้เพื่อนรักของฉันมาอยู่กับฉันในวันนี้ด้วย
Exactly. So,
แน่นอนอยู่แล้ว
what else do you need?
แล้วเธอต้องการอะไรอีกล่ะเออ
Well, hot monkey sex would be nice.
ขอ what monkey sex เออมันคืออะไร
<laughs> Oh, look, I made Maxine blush.
วะ เออดูสิจะทำแม็กซีนหน้าแดงหมดแล้ว
So, are you dating anyone at Blackwell?
เอ อเคยไปเดทกับใครบ้างไหมที่แบล็กเวลอืม เอาไงดี ก็ไม่เชิง
Not really.
<laughs> ก็ไม่เชิงนะ
No.
เอ อ
There are some
มีเด็ก ผู้ชายน่ารักเยอะ
cute boys there, but you know me.
แยะไปหมดเลยที่นั่นน่ะ แต่ว่าเธอก็ รู้จัก ฉัน
I'm too damn shy.
ฉันมันขี้อายเกินไป
Which is stupid because you're so damn cool.
โอ้นั่นมัน งี่เง่ามากเลยเพราะว่าเธอออกจะ ดูเท่
Some bro has to be crushing on you.
อะ ต้องมี ผู้ชายคนไหนมา
I was supposed to go out with this guy named Warren, but
แอบชอบเธอบ้างแหละ ฉันเคยไปกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อวอร์เรนนะ
I don't think he's into me anymore.
แต่ว่าฉันไม่คิดว่าเขาจะคบกับ ฉันแล้วล่ะ
His loss. You need to move on.
โอ้เสียดายของ
Plenty of fish in the bay.
เธอต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ
Shit.
ยังมี ปลาอยู่เต็มอ่าวเลยนะ
I sound like my dad.
โอ้ฉันพูดเหมือนพ่อฉันแล้วนะเนี่ย อ่านไหนๆก็พูดเรื่องพ่อละ งั้นถามเรื่องวิลเลียมเลยก็แล้วกันนะ
How's William?
แล้ววิลเลียมเป็นไง บ้าง
Do you like having him around?
เธอ ชอบให้เขาอยู่ด้วยไหม
Of course. He's my hero.
แน่นอนเขาเป็นฮีโร่ของฉัน สาบานได้เลยว่าเขาจะยอม
I swear he would do anything for me and Mom.
ทำทุกอย่างเพื่อฉันและก็แม่ของฉัน
Wish I could do something for him.
ฉันเลยอยากทำอะไรตอบแทนเขาจังเลย
You have.
เธอก็ทำแล้ว ไงเธออยู่ที่นี่กับครอบครัวของเธอ
You're here with your family.
More like they're here for me.
แค่พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อฉันก็ดี แค่ไหนแล้ว
And so are you.
แล้วก็มีเธอ อีก
So it's all good.
ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะเอาละครับผม เราจะต้องลงไปเอามอร์ฟีนนะครับ แต่ว่าขอพักไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เอาละสำหรับ episode นี้ก็ผมจะแบ่ง part ให้มันย่อยลงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเพิ่มรายละเอียดให้หน่อย เพราะว่ามีหลายคนอยากดูให้มันรายละเอียดมีเยอะมากขึ้นนะครับ ก็เลยจะทำแบบนี้ก็แล้วกันนะสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไป ก่อนนะครับ
I'm so glad we had a movie night,
ไว้ เอา <laughs> ขัดคอทำไมเนี่ยโคลอี้
even if you crashed on me.
ดีใจมากเลยที่เรามาดูหนังด้วยกันคืน นี้ถึงแม้เธอจะหลับใส่ฉันก็ตาม
That's why they call it a sleepover.
เพราะง่ายๆถึงเรียกว่า sleep over เออเล่นคำอะไรก็เล่นไปนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับผมใน Life is Strange episode ที่ สี่ ครับ ถ้าชอบก็เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์ Subscribe กันได้เลยนะครับผม ผมรออยู่อยากทำอะไรทุกคนมีความสุขก็ที่นี่แหละฮะ ก็เป็นที่ที่ผมอยากจะมอบความสุขให้ทุกๆคนนะครับ งั้นเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าใน Life is Strange ครับผม สวัสดีครับ